เอามาคือนี่อันจานข้าวให้มันบ่กิน
ข้าวเปล่าบ่
ข้าวเปล่าบ่มีหยังใส่หรือบ่กินเพราะว่ายังบ่ได้เตรียมหยังไว้เนาะเจ้าก็มาค่ำเลย
มาค่ำนี้วานมันข้าวเปล่า
เป็นน้ำต้มชีนมันจะกินอยู่จ้ะ พวกน้ำต้มกระดูกกระดิก
โอ้ยมันก็
มันกินอิ่มเด้เมื่อวานนี่กินปลาเด้
เอาเกลือแล้วจังเอามาบ่
แม่กินปลากินอย่างไรอิ่มกันเลย
ใช่ป่ะเพลงอ่ะป้อนมันไม่ลูกป้อนมัน
แพงยังบ่ลงมานะลูก
เอาว่ามานี่ ฮะ สิพากันหยอกบ่
เอาอยู่บ่
จุ๊บฉันจะอุ้มแล้วบัดนี้
มาไผนี่ลูก มาไผ
เราเจ้
มาบ่เถิด
<laughs> พอมาจากไผนี่น่ะ
พ่อมาให้เจ้าบัดนี้เจ้าเบิ่งเอาเด้อ
เลี้ยงเด้อบัดเด้อ
ขึ้นมาตรงเฮียนกันสิพากันเฮ็ดชุ่มแล้วบัดนี้ได้มาน้อยเลย
ป้อนขนมมันเด้อ ไปหน่อยไป สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนบัดสุหม่องสู่บอน มื้อนี้พ่อน้องแฝดสิมาอัปเดตพี่น้อง เอาหลังจากที่เอามามาฮอดเทือนเมื่อวานนี่ตอนแลงแล้วมาเบิ่งตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ พ่อน้องแฝดสิอัปมาอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะอ่ามาสาวใบ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องแฝดหรือว่าสาวพรเพิ่นกำลังอันนั้นสบายดี
สบายดีเด้อ
โอ้เพิ่นกำลังอาบน้ำให้มา
อาบน้ำให้มาพี่น้องเลย มือมีแต่มัดหนึ่ง
มาหลายบ่
มัดหลายหลายว่าไงนี่ อ๋อ
มัดเห็บอ่ะนะพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำให้เพิ่นก่อน
เห็บ เห็บกิน
มันเข้าไปนอนอยู่น้ำบ่นอนเนาะบางเทื่อกะเรียกว่ามัดเข้าบ่นอน
เป็นไดเมื่อคืนนี่เอามา
บ่เป็นบ่บ่ไห้บ่ฮ้อง
มันบ่
นอนได้เบิดคืน
เดี๋ยวมันฮู้ความพี่น้องเลยมาตัวนี้
แม่นเพราะว่ามันนอนอยู่น้ำตีนบ่นอนเฮาเด้
เอ้มันนอนอยู่บนใต้ตีนบนนอนนั่นแหละพี่น้องเนาะมันนอนอยู่หลุมบนนอนเขา
เขานอนในในเฮือนน้ำพุ่นไหน บ่ได้เอาป้าไว้นอกยันมันไป มันยังบ่ดื้อมันยังบ่ฮู้บ่อนเลย ยังจะกินมันนี่
เออบ่ฮู้คือกัน โอ้
พอเพิ่นเอามามาลูกเพิ่นแล่นใส่
อืม <laughs>
กลางเว้นว่านี่เพิ่นถามได้ว่าแม่ใช่ว่าพ่อจะเอามามานะเพิ่นว่าจักแล้วอ่ะ
เห็น เห็นแล้ว
แม่นโรงเรียนเพิ่นถาม
อ่าติดแน่ติดแน่ติดไว้แน่
อ่ะ
มา อืม มันถามได้ไหน
เอาก็โรงเรียนแม่ใช่พ่อว่าไปเอามามานะเพิ่นว่า คือบ่เห็นพ่อพ่อคิดตัวบ่จักเจ้ามาว่านี่เจ้าบ่ได้เอามาเด้
โอ้มือก่อนนั้น
แม่นเมื่อเจ้าว่าว่าสิไปเอามามาน่ะ
มือก่อนนะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็คล้องนะเพิ่นก็
น้องแพทย์ว่าสิเอามามาแต่บ่ได้เอามาถ้าเอามาเมื่อวานนี้
ว่า ว่าเจ้ามาแล้วมันบ่มีหมาแล้วตื่นมาพาไปโรงเรียนแล้วเพิ่นถามบัดนี้
โอ
พ่อ้ขี้ตัวเพิ่นว่า
แพงนะพี่น้องเอ้ยสองคนเพิ่นก็แพงมามาแล้วก็อุ้ม
ว่ามักดิ้นหมาคือหยังนี่
อุ้มพี่น้องเนาะ
แต่หมาน้ำเพื่อนนี่ก็พากันอุ้มอยู่น้ำหมาแล้วแต่ยังบ่ทันเข้าโรงเรียนน่ะ
มักหยอกมาน้อยมักลิ้น
พากันเฮ็ดชุ่มเฮ็ดหยังให้มัน เอายาสระผมอาบให้กะ
แล้วแต่ผมมาแล้ว
มันจะขามัดขาเห็บเนาะ ชื่อยังอันนี้จะซื้อให้นี่ ไม่ชื่อเลยบ่
ยังบ่มีไปห้อง แล้วแต่เจ้าสิห้อง ไปห้องหมู่บ้านนี่ไปห้องมันบุญรอดบุญหยังนี่ล่ะแล้วแต่เจ้าสิห้องเจ้าอยากชื่อหยังก็ซื้อ
ห้องคือกันได้มันจึงจื้อบ่
แม่นบ่
นี่มัดออกมาเป็นไงมัดออกลำมาช่วยอยู่ ต้องอ่านมันคู่มือเลยนี่ค่ะ อ่านให้มันมือเถื่อเอา พอบ่ให้มัดเข้ามาใกล้มัน
<laughs> มันอันนั้นเด้มันมันรอดจากสาวใบเด้พี่น้องเอ้ยก็เลยซื้อบุญรอดว่าซั่น
ซื้อบุญรอดบ่
แม่นก็แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ว่าสิซื้อหยังซะ
ตะกี้ข่อยว่าสิซื้ออีน้ำโซก
น้ำโชคบ่
แม่น
โอ้มักน้ำโชคก็ซื้อน้ำโชค
หาน้ำโชคแย่ว่ามันต้องเป็นตัวทึกเนาะ
<laughs> อืม
ซื้อมันคล้ายๆตัวผู้เลย
มันก็บ่เป็นหยังนะน้ำโชค
เขาเอิ้นอันใดก็ได้บ่
แล้วแต่แม่น อืมนี่นะมันมันฮู้นะพี่น้องเวลาอาบน้ำหยังมันก็บ่ลิ้น
อันเฒ่าแม่เพิ่นน่ะให้เอิ้นชื่อว่า Channel เพิ่นว่ะ
โอ้ย
<laughs> เฒ่าแม่อยากให้ชื่อ Channel เฒ่าแม่เพิ่นเว้านะเพราะว่าหาชื่ออันน่ะชื่อ
โอ้
Channel เพิ่นว่ะ
YouTube บ่ <laughs> พ่อน้องแฝดเอามาหั้นนะเพิ่นก็เลยเว้าแนวนั้น
แม่น เพิ่นนั่นไปเป็น YouTube โดนแม่เฒ่าเพิ่นว่าให้ชื่อ
ความ
Channel
ความหมายเนาะ เอ้ยแล้วแต่
<laughs> คันว่าเป็น YouTube ก็บ่ได้มาน้อยมาว่ะ
เป็นไดเอามานี่แพงอยู่บ่
โอ้ยแพงอะแน่เนาะ
แพงแพงพี่น้องเอ้ยอ่าจะ คืออันอันนั้นแหละพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเอาเมื่อก็ เบิ่งเราก็ต้องเบิ่งอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็ต้องดูแลอยู่แล้ว
โอ้ย หมานี่บ่ได้
เพราะว่า
บ่ได้ค่อยมีไผอยากให้ได้หมานะ
แม่น
คันว่าเอาก็ต้องมีแนวแลกเปลี่ยน
แนวแลกเปลี่ยนอยู่บ้านเรานะ มันหนาวแล้วมันถึงเลยเด้
มีอะไรให้ก่อน
อาบอาบ อาบโอดโอดอาบแล้ว
นี่มันยัง
มันหนาวเนี่ยมันมันมันยังเช้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนหลายเขาเจ้าบ่อยากให้ดอกอยู่บ้านเรา
คันให้ก็มีแต่แนวเปลี่ยนเนาะ
แม่น
เปลี่ยนผ้าบ่หรือเปลี่ยนไก่แบบนี้
บางคน เอาผ้าเปลี่ยนเอาหรือว่าเอาไก่เปลี่ยนเอาแลกเอาหั้นนะ เนาะ อืมเพราะว่าเลี้ยงแต่ก่อนนี่โอ้คืออันอันนี้แหละมันมันมันรู้ความแรงตัวนี้นะ เลี้ยงที่แต่ละตัวผ่านมานะ
ดื้อที่ผ่านมาน่ะ
แม่นกลางคืนนี่มันมัน
อันนี้เป็นน้ำมันบ่ฮู้
มันร้องเนาะ
ทินมั้ง แม่น
มันสิมักร้องเรามาใหม่นะมันสิยังบ่ลื้อยังบ่ดึงบ่อนอยู่หั้นนะ แต่ว่าตัวนี้นี่โอ้ยรู้หลายพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นรถมาวานนี่มันก็นอนอยู่ในรถหั้น มันก็นั่งอยู่ในรถนั่นแหละ
เสร็จแล้วนะ มันก็คือสิอันบ่ดื้อปานใดดอก
บ่ดื้อบ่ดื้อ เบิ่งแล้วก็ได้
เพราะว่ามามันก็บ่ได้มีเสียงฮ้องเสียงหยังได้หามากลางคืนก็
อืม
นอนตะกี้คิดว่าสิบ่ได้นอนย้อนหมาบ่แล้วบ่แลงนี่ว่ะ
เดี๋ยวมันร้องบ่
บ่แล้วเพิ่นดอกบ่ฮ้อง
มันรู้แฮ่งรู้
แล้วก็บ่ขี้บ่เหี่ยวอีกนอนอยู่ในเฮือนก็ ถือว่าโชคดีเนาะ
มันมาใหม่บ่จักมันยังฟอร์มฟอร์มอยู่เด้
<laughs> มันถนอมบ่
แม่นมันยังฟอร์มอยู่
มันยังบ่ฮู้ทินบ่ มามันหนาวนี่น่ะอ้าแลดออกแล้วนี่
นี่แดดออกเด้อเด้ บ่หนาวดอกแดดออกแฮงแล้ว อืมพี่น้อง
วานนี้อาบน้ำอาบน้ำให้ตัวตาแล้วอันไอ้หอมว่าพ่อตัวมามาเลยจากยาเขาอาบน้ำ
เนี่ยเนาะดีใจว่าเพิ่น
<laughs> แม่น
อาบน้ำหมดแล้วก็อยากยา
จากยาเขาอาบน้ำ แต่ประตูว่าอาบก้อนอาบก้อนประตูว่า
ดีใจนะพี่น้องเลย
ถ้าเพิ่นคลองอยู่ได้ได้ยินว่าพ่อจะเอาหมาหน่อยมา
อาบน้ำ อาบน้ำหมดแล้วก็อยากยา เพราะว่ามื้อก่อนนั้นว่าสิเอามาแต่พอแฝดบ่ได้เอามาเด้เพราะว่าทางสาวใบและบ่เทิดเพิ่นบ่อยากให้อะนะพ่อน้องแฝดก็เลยบ่เอามายังบ่ได้คุยกับเพิ่น
ตุ่มมันก็ยังมันหนาวนะ
คักแน่หั้นนะพี่น้องเอ้ย เช็ดก่อนเช็ดก่อนให้มันพิงแดดก่อน
ก่อนเนาะมันจึง
บ่เช็ดให้มันพิงแดดก่อนจักหน่อยตัวมันแห้งเด้
เออตัวตาไปทางใดเลย เพิ่นบ่จักว่ามาอาบน้ำเลยนี่
อยู่เฮือนเด้ ยังอยู่เฮือนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
จังหน่อยก็พาไปโรงเรียนได้จังหน่อย
แม่น เบิ่งโทรศัพท์เพราะว่าย่านพ่อเอาโทรศัพท์ไว้พี่น้องเนาะก่อนสิไปโรงเรียนเข้ามาแต่โรงเรียนน่ะนะ แล้วเวลาอยู่เฮือนก็ถ้าพ่อเอาถ้าพ่อออกไปถ่าย คลิปพุ่นแหละแล้วพ่อก็เก็บไว้
ถ้าพอมาแต่ถ่ายคลิปตอนเย็นๆจังได้เบิ่ง
เพราะว่าเขาสิให้เบิ่งเป็นยามเอาสิ แอบหรือว่าฮัดให้เบิ่งเป็นยามพี่น้องเนาะตอนเว้น
กลางเว้นตอนเว้นเพิ่นก็บ่ได้ถามหาเด้
เพราะว่าเรื่องนี้เลย เขาสิให้เบิ่งเป็นยามเพิ่นก็บ่ถาม
หาน้ำให้มันเรื่อยมันขุ่นมันก็สินุ่มอันนี้
แม่นหนาวเลยล่ะสั่นละ
มันบ่หนาวมันเป็นปกติอยู่แล้วมานะมาถึงน้ำนะ
เช็ดได้นะหูนะ อืมนี่พี่น้องเนาะ
แต่หมาน้อยมาเลี้ยงแล้วหาขอหมู่ก็ยากได้นี่
ดีใจบ่ได้หมาน้อยมาเลี้ยงเลย
โอ้ดีใจให้แน่เนาะ
ดีใจแฮง
เพื่อสิขอน้ำหมู่ได้ก็บ่แม่นง่ายแต่ละเทื่อนะ
เจ้าดูแลเอาได้ป่านนี้นะข่อยมัน
เจ้าจะไปติ
ยัง แม่นข่อยบัดไปบ่ได้อยู่ยันบ่ได้ดูแลคืออันนั้น
ข้อยก็ ย่านแต่ตอนบัดข้อยเอาบักหามไปโรงเรียนให้แล้ว
ไปส่งลูกไปโรงเรียน
ก็ให้เพิ่นแล้วเบิ่งถ่าเนาะสามขึ้นมา
แม่น
ให้แม่ตู้ได้เบิ่งถ่า
เรียกของเรียกหยังแล้วก็ ดูว่าเขาขังไว้บ่ขังไว้ก่อนบ่
บ่มันบ่ไปไสหรอกเพราะว่ามันก็มีหมู่อยู่เด้
มันดื้ออยู่เนาะเพราะว่า
มันมีหมู่อยู่เฮือนอยู่มาสาวลวงเพิ่นน่ะมันก็ติดกันอยู่เด้
เพราะว่าตั้งแต่เรามาเมื่อวานนี่ตอนคืนตอนหยังก็บ่ไปไสอยู่นำคนนะพี่น้อง
มันมันติดเจ้าเด้มันเวียนเวียนไปแต่นำเจ้ามันดึงแต่เจ้า
แม่นเวลาพ่อน้องแฝด อ่า ตัดคลิปหรือว่าตัดหยังนั่งอยู่ในใกล้ปลั๊กไฟมันก็สิมานอนอยู่ใกล้ๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
สีมันก็งามซั่นน่ะ
อืม
อ๋อมันหนาวได้นี่
หนาวหนาวหนาว นี่ไปละไปละมาหาแล้วพี่น้อง
หาน้ำให้เพิ่นเด้ไรพ่อพี่ไร ให้มันกินเบิดก่อน
โตโต้ โอ
ให้มันกินเบิดก่อนเด้อสบายดีน้ำพรไหมลูกสบายดีกล้องนะ
้ หันมาสบายดีสบายดีลูก หันมา แทงอยู่บ่
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยจามจามเบิ่งมันครบมือเด้อ
ญาติกัน นี่แหละพี่น้องเลยมาในเฮือนมาสะดวงพี่น้อง
นี่พี่เห็นพี่เห็นพี่
มาน้องสาวนั่นแหละ
ติ่มเข้ามาในพี่นี่
โอ้ป้อนขนมอยู่
แต่ตาตาบ่ป้อนบ่ลูก
ไปแล้วไปแล้วถึงน้องข้าวอีกถึงเลย
มีหมาสามตัวบัดนี้น้ำเพื่อนเพราะเป็นหมู่กัน
มันหยอกกันกับตัวนี้มากัน
อื
เอาเอามาบีไปนั่งแบบย่างกินนะ
บ่ได้ไป มันก็แพ้แล้วตัวนั้นมันใหญ่เลย
มันดึงกันบ่มันคบกัน พอมันยังบ่เรื่องกัน
บ่ได้ไปยืนทางคุณเจ้านะ เห็นมั้ลูก เอามาเอามาคือนี่อันจานข้าวให้มันบ่กิน
เออ ข้าวเปล่าบ่
ข้าวเปล่าบ่มีหยังใส่หรือบ่กินเพราะว่ายังบ่ได้เตรียมหยังไว้เนาะเจ้าก็มาค่ำเลย
มาค่ำนี้วานนี้ข้าวเปล่า
เป็นน้ำต้มชีมันจะกินอยู่จ้ะ พวกน้ำต้มกระดูกกระดิก
โอ้ยมันก็
มันกินอิ่มเด้เมื่อวานนี่กินปลาเด้
เอาเกลือแล้วจังเอามาบ่
แม่กินปลากินหยังนะอิ่มมันก็เลยมันก็เลยบ่กิน
โต๊ะ
เลี้ยงมาตะกี้ก็มีแต่ซื้อขนมที่ได้ให้มันกินมาน้อยสินะ
แพงมา
เอามาจากแม่มันกะ
ยังก้อนไงว่าเดือนนั่นบ่ปลาตะบวยได้แบบนี้
ชิ้นหนึ่งอีจ้ามาไป
ต้องซื้อเป็นชุดมาไว้มันกินแบบนี้นะ
เขาเอาเข่าแล้วเกลือมัน
ต้มนั่นไม่
อันนี้
แม่
เอาให้กินเฮายังบ่มีน้ำเกลือมันซื่อ
ซื้อโครงไก่
เอาเข่าเกลือมันน้ำ
ก้อนอีจามน่ะอีจามไม่แต่นั่นแหละจามไม่
ชื่อแต่จามมาป้อนเด้อชื่ออีจามเลย
แม่น
ก็เลยชื่อจามเลย
อันนี้มันสิเป็นคนอันนี้ได้ลูกมันกะหั่นน่ะ
เป็นจาม จามเอ็นหรือว่าจาม
อ่อนจ๋า
ลูกสิ้นจามหยังอะไรพี่น้องป้อนเนาะก็เลยชื่อจามเลยนี่
อาโตอย่าอย่าป้อนนะบ่ เอ้า สิป้อนบ่
ใช่ป่ะเพลงน่ะป้อนมันไม่ถูกป้อนมัน
แพงยังบ่ลงมานะลูก
เอาว่ามานี่ ฮะ สิพากันหยอกบ่
เอาอยู่บ่
จุ๊บจำจะอุ้มแล้วบัดนี้
มาไผนี่ลูก มาไผ
เราเจ้
มาบ่เถิด
<laughs> พอมาจากไผนี่น่ะ
พ่อมาให้เจ้าบัดนี้เจ้าเบิ่งเอาเด้อ
เลี้ยงเด้อบัดเด้อ
ขึ้นมาตรงเฮียนกันสิพากันเฮ็ดชุ่มแล้วบัดนี้ได้มาน้อยเด้
ป้อนขนมมันเด้อ จะหน่อยไปโรงเรียน
เบิ่งหมาจ้ามกินเด้อลูกเด้อ เอาบี้ให้มันกินน้ำในตัวน้ำให้มันกินในปากมันกินในพวก เออ
เออปันปันลูกเออ
ที่มันเออ มาบี้ให้มันกินบัดนี้ โอ้บดก้อนหนึงก็อิ่มหลายเติบได้นี่
แม่น เพราะว่าตัวนี้มันมันมันกินง่ายอยู่พี่น้องเนาะกินข้าวธรรมดามันก็กิน
มันกินข้าวปั้นก็ได้แล้วตัวน่ะ
แม่นมันใหญ่เด้ ตัวนี้เขาสิเอา ให้มันกินตัวนี้ก่อนให้มันดึงก่อนนะนะ แล้ว
เออ
แล้วเราจัง คอยเอาเข่าเอาหยังป้อนมันอีก
ให้มันดึงก่อนเนาะ
แม่น ก็ แห้งอยู่บ่ลงมานะ พอเสียไปส่งเพิ่นเด้เจ้าพ่อตัวบ่วานนี่นะ เจ้าพ่อตัวบ่ เอ้ยพ่อท่านตัว
เพิ่นถามถามพ่อว่า
พ่อ พ่อท่านเอามาให้
แม่ใช่พ่อว่าสิเอามามาน่ะเพิ่นว่า แม่นบ่โตโต
ม่วนอยู่ว่าไปโรงเรียนลูก มันมาแย่งขนมเจ้ากินได้ไรบัดนี้
เว้าดิ
เจ้า
เงยหน้าขึ้นแน่ดูเอ้ย หั่นน่ะมึงไง
สนน้ำโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
ตัวสิปันมันกินอยู่บ่ขนมน่ะ
ถ้าบ่ปันพ่อไปส่งเพิ่นเด้อ
บ่ได้กินขนมน่ะปันมากินน้ำเด้อ
ปันบ่ เว้าดูล่ะ เว้าเอาเลยลูกโลย
โดยค่ะ
โดย
ตุ
นี่ครูป้าครูเพิ่นบอกได้ไหนลูก
โดย
เนี่ยเพิ่นบอกโรยเจ้าก็ต้องโรยลูก
โดย
ปันมากินอยู่บ่ขนมบัดนี้ ปันบ่ เว้าดู ปันว่าซั่น
เมื่อวานนี่ให้ยังเมื่อวานนี่น่ะ ให้อยากกินยังวานนี่น่ะ
ให้ยัง
<laughs> ให้ให้อยากกินยังวานนี่บอกพ่อได้ไหม
จุง
ฮะ
จิตา
บอกเจือ
จุง
ให้อยากกินกุ้ง
ให้กินกุ้งให้กินกุ้งปลาน่ะ ได้กินนอกกินเบิดปลาบ่
สะดวงซื้อข้าวผัดมาให้เดี๋ยวเพิ่นเอากุ้งใส่พุระโตกล่องหนึงอ่ะใส่ย่างละสองโต
น้องกินเบิดบ่
ไล่ ไล่พุระโตแม่ปอกให้เดี๋ยวบ่แพ้อ้ายบ่แพ้น้องเพิ่น
โอ้
อ้ายว่าสิโง่มากินน้องกินบ่ให้บัดนี้
เดี๋ยวพี่น้องนึ่งกันสามตัว
<laughs> เพื่อสิยั่วเศร้าบ่โตโตอยากกินกุ้ง
อยากกินกุ้งพี่น้องเลย
กุ้งนี่มักคือหยังนี่
ให้ เอาเอาผายผูกมันเนาะ
เออผู้ผู้ผายมันบ้านยันมันดงเนาะ
เงินผายผูกคอ
เบิ่งเบิ่ง
นี่
อ่ะลูกๆเบิ่ง
อันนี้ผายนั่นเนี่ยพี่น้องเลยผายสูตรข้างในได้นี่
ทักเองกับมือได้นี่นะ
ฉันเป็นตาลาเลตาลาลากินว่าอยู่น่าเสียมละควายเอ้ย
ผาย แม่น้องแฝดเป็นพัก พักแล้วก็เอาไปสูตรนะพี่น้อง
ถ่ายน้ำกินน้ำทำเนาะ
แม่
คือว่าผูกให้หมาน้อยกันเยี่ยมเยี่ยมมันไปสุทีบนะ
ให้เพิ่นสูตร นี่แหละ
อ้าวผูกไปเออเบิ่งสิผูกให้มา
อืม
ตาลาเลตาลาลาบุตกุดิโอโอกลา
อ้าว ข้ามกับคูณเด้อบัดนี้ จือเจ้าจือจอไม่หู้ให้เสียงเลย อ่ะ
โอ้โหแน่นไปนะ
ให้ใหญ่ให้สูง
หัดคอไหมจ้ะน่ะ
บ่บ่ฮัดดอก
มึงขนมันจริง
อ่าเนี่ย
ปลูกไผ่ทักอีก
ปืดปืดปะตะปิงตาลาเลตาลาลา
เอาอันปอกคอให้เพิ่นใหม่ <laughs> ใส่ปอกคอ
ไม่ได้ขาดปะ
ไม่ปกข้อนี่ไผ่
บ่
บอกคอแล้ว
อาบุริโรอาลาเลโรเล
อันนี้ว่าปอกคอ
ลาเลลา
โอ้จื้อได้เฮาบัดนี้เอาขึ้นมาสิเอาเนาะสิเนาะ
ได้อยู่ แม่
แมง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  มุง ปึ๊บปึ๊บ
ลงอึบอึบ
ลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออได้ปอกคอใหม่ไปแล้วบัดนี้ จื้อแล้วมาเฮาน่ะเด้อมันมีปอกคอเด้อ
ขึ้นมาตรงเฮียน
โดยค่ะ
ขึ้นมาตรงเฮียนน่ะเอาข้าวมันกินในโลกเด้อเกลือข้าวเด้อ
เออ
อ่าจะหน่อยพ่อพาไปโรงเรียนได้ให้แม่พาไปโรงเรียนได้นี่
เออ
นี่พี่น้องเนาะ
เออ โอ้ยจะเห็นน้ำมันไว้เบิ่งเลย
อืม ยังสนน้ำแต่โทรศัพท์อยู่พี่น้องเลย
ดูตาลา
เพราะว่าสิให้เพิ่นดิ้นเป็นยามหั้นนะ
ตาลาลาลา
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสิเล่นก่อน จะหน่อยสิได้ไปโรงเรียนก็สิได้เอาไว้ตอนเว้นนี่สิบ่ได้ค่อยดิ้นเนาะเล่นแต่ตอนแลงแล้วก็เล่นเล็กน้อยแล้วก็นอนหั้นนะพี่น้องเอ้ยตอนเช้า
อุตาลีโลตาลา กากิกากาตาตาเล เอเลฟันโตเอเลฟันโด โอ
น้องเนาะ พอน้องแฝดก็สิได้จบคลิปลงไปพี่น้องเนาะก็คือ หมาน้อยปลอดภัยแล้วพี่น้องมาบัดนี้เนาะบ่ต้องย้านว่ามันสิผู้ใดสิตีมันอีกพี่น้องเนาะ ก็คือปลอดภัยพี่น้องเลยเพราะว่าไม่หมู่อยู่สามตัวนี่เด้พี่น้องมาอีกแล้วตามหลังมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ ไปใส่สิไปน้ำพอน้องแฝดได้พี่น้องเอ้ย มันติดเนาะพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิอัปเดตอ่าเป็นรายเป็นระยะระยะเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งอ่า หมาน้อยอัปเดตหมาน้อยสบายพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา กะสิมา กะสิมาปล่อยงัวพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแฝดเนาะ คอกงัวนี่ละ งัวที่พ่อน้องแฝดเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้ก็ได้มากับพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็สิได้มาปล่อยงัวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สวยพอสมควรแดดออกแล้วพี่น้องเนาะส่อง ฟ้า มันส่องแล้วเด้พี่น้องเอ้ย หัวสี่ห้าโต เนาะพี่น้องเอ้ย นี่คืองัว งัวแต่นั่นพุ่นได้พี่น้องเอ้ยงัวทาแม่เอาให้ก็เลยออกแม่แพ้ลูกออกมาแม่ลูกมันเบิดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นเอาให้ตัวนึงก็เลยเลี้ยงมาหลายปีเติบแหละปีละโตพี่น้องเอ้ย เนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้อง